สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้กะมีสาวน้อยเนาะมาหลิ้นกับน้องน้อย
สบายดี
โดยเดี๋ยวมาแต่ไสนี่
<laughs> มาแต่ฮั้วมาแต่เฮ็ดฮั้วมาแต่ สวน
มาเฮ็ดหัวอันน้องน้อยได้ยินข่าวว่าสาวน้อยสิไปทำงานอยู่อันฝั่งไทยอีกบ่
แม่นแม่นแม่นล่ะ
สิไปมื้อใด
ว่าวิทย์วันศิลป์นี่แหละว่าวิทย์ศิลป์ รับศิลป์เพลงนี่แหละ มื้อก็12ค่ำแล้วได้ 12 13 14 แม่นละแม่นละ ไปผู้เดียว คนสายเดียวเดินสายเดียวได้ <laughs> ว่าน้องถ่าเกี่ยวข้าวแล้วพุ่นละ ไปผู้เดียวซะก่อน
วันศีล มื้อนี้จะค่ำ วิทย์วันศีลก็ประมาณอีก 2-4-5 มื้อเนาะ ไปกับน้องบ่ เอ้า น้องบ่ไปนำบ่ อ๋อ แต่ว่าเมื่อกี้นี่นะไปกับน้อง เพิ่นได้ลงกรุงเทพไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วมั้ง แล้วเพิ่นแล้วเป็นไข้บ่หรือว่าเป็นอิหยัง
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่นเป็นไข้แล้วก็เฮ็ดงานได้3มื้อแล้วก็เป็นไข้3-4มื้อก็ยังบ่ส่วงแบบว่าเรากินยาไปแล้วก็พอเบิดพิษยาไข้ก็ขึ้นอีกหั้นนะ
คือบ่ไปรักษาอยู่โรงบาล
เอ้าเงินก็บ่มีเนาะ เงินก็บ่มีหั้นแหละ มีละเล็ก ละน้อยก็ผัดเที่ยวไปซื้อยาเด้เที่ยวซื้อยาซื้อข้าวกิน
เอาเนาะ เงินก็บ่มีเวียกก็บ่ได้เฮ็ด คือเห็นเจ้าไป ฝึกงาน
หาเฮ็ดงานได้3มื้อ <laughs> เฮ็ดงานได้3มื้อแล้วก็เป็นไข้แล้วก็บ่ได้เฮ็ ดเลย แม่นๆ เซาแล้วเซาแล้วเดี๋ยวนี้นะเซาแล้ว
แล้วก็ เพิ่นก็ได้กลับมาอีกเนาะตอนนี้เซาหรือยังหายดีแล้ว แล้วสิไปทำงานที่ฝั่งไทยนี่เจ้ามีเวียกเฮ็ดแล้วบ่ ยังบ่ มีเลย นั่นแหละพี่น้องมื้อนี้น้องน้อยก็สิเลยมาหาเวียกให้หมู่เนาะบางที่มีพี่น้อง FC ท่านใดเนาะเพิ่นเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าร้านอาหาร เจ้าถนัดเวียกประเภทใด
ยัง <laughs> ยังบ่มี ได้เบิดได้เบิดประเภทใดก็ได้ร้าน อาหารก็ได้ ขายของก็ได้
ได้เบิด สามารถติดต่อเข้ามาพี่น้องเอ้ย อัน มาจากฝั่งไทยทำงานตอนนั้นนี่มาอยู่ลาวจักปีแหละ
2 ปี2 ปีปลายแล้วได้ มาอยู่บ้านหา2 ปีปลายแล้ว แล้วแล้ว ดำนาแล้ว
ดำนาแล้วแหละ เฮ็ดหัวนา เฮ็ดหัวบ่
แม่นแม่นเฮ็ดรั้วไว้ให้ไว้ปล่อยงัวหั้นนะ
อ๋อ งัวจักโต
งัวประมาณ5-6โตนี่ล่ะ
ไปเมื่อกี้นี่ก็เสียเวลาล้าๆเนาะ
แม่นเสียเวลาบ่เท่าใดอันเสียเงินนี่นะ <laughs> เสียเงินนี่พอแรงอีกละ
เอาน้องไปนำผัดบ่ได้เฮ็ดเวียกซ้ำพี่น้องเอ้ย ก็น่าเสียดายอยู่
ไข้ก็ไข้เบิดสองคนเลยเดะ ไป หั้นนะ บ่บ่ก็จะว่าไข้หวัดไข้หวัด ติดนำคนในห้องนั่นแหละ ติดนำเพิ่น
ไปเบิดสองคนบ่แม่นโควิดบ่ อ๋อ สาวน้อยกะ สิไปอีกเทื่อนี้ก็จักปีเด้สิมา
สิรอดอยู่ <laughs> สิอยู่รอดฮอดปีอยู่บ่
ຖ້າແບບມີວຽກງານທີ່ນ້ອງນ້ອຍຄິດວ່າໂອເຄ ກະນ້ອງນ້ອຍກໍຊິບອກໝູ່ເນາະ ແບບບໍ່ຢາກໃຫ້ລຳບາກເກີນໄປ ເອົາວຽກແບບພໍເຮົາບໍ່ເຮັດໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ
แม่บ้านไหม
ແຕ່ວ່າແມ່ບ້ານນະ ຂ້ອຍຮູ້ສຶກວ່າບໍ່ມັກນະ ບໍ່ມັກຕັ້ງແຕ່ໃສຢູ່ແລ້ວ ຄືແບບວ່າຮູ້ສຶກວ່າຢາກມີຄວາມເປັນສ່ວນຕົວກວ່າຫັ້ນຫັ້ນນະ.
ອໍ
ຄືແມ່ບ້ານມັນກໍຊິບໍ່ຄ່ອຍມີຄວາມເປັນສ່ວນຕົວປານໃດເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງ ຢູ່ນຳເພິ່ນຕະຫຼອດຫັ້ນນະ.
ແມ່ນໆໆ ສາວນ້ອຍກະຕອນນີ້ສະຖານະເປັນຈັ່ງໃດ ສະຖານະໂສດບໍ່?
ໂສດ <laughs> ໂສດ ໂສດ ບໍ່ມີຜູ້ເອົາ ບໍ່ມີຜູ້ລົມ.
ຈີບໄດ້ເດີ້ ອັນຜູ້ບ່າວຝັ່ງໄທເນາະ. ມື້ນີ້ກະຖືໂອກາດດີເນາະ ເພິ່ນເວົ້າວ່າຄັນມື້ນີ້ບໍ່ວ່າງແລ້ວ ມື້ອື່ນຕໍ່ໆໄປຊິບໍ່ວ່າງ ຊິໄປໃສ?
ໜ້າຊິບໍ່ວ່າງ.
ຊິໄປໃສ?
ກໍຄືມື້ອື່ນກະໜ້າຊິໄປເຮັດຮົ້ວ ໄປເຮັດຮົ້ວ ເຮັດຮົ້ວຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າເຮັດຮົ້ວກໍຫຼາຍມື້ແລ້ວກໍຍັງບໍ່ແລ້ວຫັ້ນນະ ເພາະວ່າເພື່ອຕັດຫຼັກຮົ້ວ ເພື່ອຫຍັງອີກ ເຮັດສອງສາມຄົນເຮັດໄປ ເພາະວ່ານັ້ນລະ ແບບວ່າບໍ່ໄດ້ຟ້າວໄດ້ຮີບອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ.
ສາວລາວເນາະ ເປັນຜູ້ຍິງທີ່ແກ່ງພີ່ນ້ອງ ເຮັດຮົ້ວ ເພິ່ນກໍເປັນລູກກົກເນາະ.
ແມ່ນໆ
ຍັງບໍ່ມີອັນລູກເຂີຍ. <laughs> ມີນ້ອງຈັກຄົນເກາະ?
ມີນ້ອງສອງຄົນ.
ສອງຄົນ.
ແມ່ນ.
ນ້ອງສາວເບິດແມ່ນບໍ່?
ນ້ອງສາວຜູ້ໜຶ່ງ ນ້ອງຊາຍຜູ້ໜຶ່ງ. ແຕ່ວ່ານ້ອງຊາຍກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ຊາຍຫຼືວ່າໄດ້ສາວນີ້ລະ.
ໂດຍ ເພິ່ນກະເຮັດຮົ້ວແລ້ວ ເພິ່ນກະມາອອກຄລິບກັບນ້ອງນ້ອຍເນາະ ເພິ່ນກະເຂີນກ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາອັນຖ່າຍຄລິບແລ້ວກະຊິຕັດເອົາບອນຫວານ ແລ້ວກະເອົາໜໍ່ໄມ້ເນາະ ເປັນຂອງຝາກສາວນ້ອຍ. <laughs> ບໍ່ວ່າບໍ່ມີບອນຫວານຢູ່ບ້ານເຈົ້າ?
ບໍ່ໄດ໋ ບໍ່ໄດ້ມີໄດ໋.
ເອົາມາປູກໄວ້ເດີ ມັນຫຼາຍ. ອັນນີ້ຂ້ອຍຕົ້ມໃຫ້ໝູນຳໄດ໋ນີ້.
ປູກຢູ່ແບບໃດມັນຈັ່ງຊິແບບວ່າອັນນີ້
ປູກແບບມັນເປັນ ມັນມີນ້ຳຂັງຈັກໜ້ອຍ.
ເອົາໄປປູກຢູ່ແຖວຢູ່ແຄມໜອງຂ້ອຍໄດ້ຢູ່ບໍ່ວະ?
ໄດ້.
ວ່າໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ປູກຢູ່ນາ ປູກຢູ່ນາ
ປູກຢູ່ນາກໍວ່າໄດ້ຢູ່. ໝາເຈົ້າມັນຕື່ນຂ້ອຍ.
ຄືອັນຕອນເຮົາຮຽນ ມ.4 ຫັ້ນນະ ຄົນຮຽນນະຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ອັນຈົບມາກະ ເຈົ້າອອກພ້ອມຂ້ອຍບໍ່?
ຂ້ອຍຈົບ ມ.4 ແລ້ວຂ້ອຍກໍອອກ.
ເອີ ຄືກັນ.
ແມ່ນບໍ່? ຄືກັນບໍ່? ອອກພ້ອມກັນ.
ແລ້ວກະແຍກຍ້າຍກັນໄປທຳງານຢູ່ຝັ່ງໄທຫຼາຍເນາະ ໝູ່ເຮົາເນາະ ຢູ່ໄທ.
ແມ່ນໆ ຄືຕອນນີ້ກໍອັນນັ້ນກໍຢູ່ໄທເນາະ ໄພລິນຫັ້ນນະເນາະ ອ້ອມກໍຢູ່ໄທ ຢູ່ໄທເກືອບເບິດເລີຍແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ ເຫຼືອແຕ່ນ້ອງນ້ອຍທີ່ຢູ່ລາວ. <laughs> ດຽວສົມມຸດວ່າສາວນ້ອຍໄດ້ໄປທຳງານເປັນຫຼັກເປັນແຫຼ່ງແລ້ວ ນ້ອງນ້ອຍກໍຊິໄປຫຼິ້ນນຳເພິ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເທື່ອນີ້ກະເກັບເງິນເກັບຄຳເນາະ ສົ່ງມາໃຫ້ທາງຄອບຄົວ. ເຫັນວ່າຊ່ວງນີ້ກະເງິນບາດມີຄ່າຫຼາຍ ທາງບ້ານເຮົາແລກໄດ້ກະຕັ້ງຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ເກືອບໆ 600,000 ຕອນນີ້.
590,000 ແລ້ວເນາະ ປະມານນີ້ລະ 590,000.
ເຂົ້າກໍແພງເດ້ເນາະ.
ແມ່ນໆ ເຂົ້າກໍແພງປີນີ້ນະ.
ກຸ້ມບໍ່ເຂົ້າເຈົ້າ?
ວ່າກຸ້ມຢູ່.
ຂ້ອຍບໍ່ກຸ້ມເດ້ຂ້ອຍ.
ເຂົ້າບໍ່ກຸ້ມບໍ່?
ບໍ່ກຸ້ມ.
ເບິດແລ້ວບໍ່ດຽວນີ້ນະ?
ເບິດແລ້ວ ແລ້ວກະໄດ້ຊື້ເອົາ.
ຕອນນີ້ເຂົ້າຂ້ອຍກໍເລີ່ມມານແລ້ວໃດ໋.
ບໍ່ ເອົ້າ ຄືໄວແທ້.
ໄວແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຫຍັງ.
ດຳແລ້ວໄວຕິບໍ່? ດຳແລ້ວໄວ.
ຢອດແດ່ ຢອດແດ່ ດຳພ້ອມ.
ເຮັດນາຫຼາຍບໍ່ເຈົ້າປີນີ້?
ກໍບໍ່ຫຼາຍ ພໍໄດ້ກິນຢູ່. ເຈົ້າດຳເອົາເບິດເລີຍບໍ່? ດຳເອົາເບິດເລີຍບໍ່ຫະ?
ເບິດຢູ່ ເພາະວ່ານາຂ້ອຍມັນໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງໄດ໋ ທີ່ຈິງນະ.
ບໍ່
ນາບໍ່ຫຼາຍ ໄດ້ເຂົ້າປະມານ 100 ສອບນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ 100 ສອບກໍຫຼາຍເລີຍ.
ນາບໍ່ຫຼາຍ ໄດ້ເຂົ້າປະມານ 100 ສອບນີ້ລະປີໜຶ່ງ.
ອັນເຈົ້າໄປທຳງານຕອນນັ້ນຫັ້ນນະ ເຈົ້າໄປທຳງານຢູ່ແຖວໃດເກາະ?
ຂ້ອຍໄປຢູ່ລະຍອງ.
ລະຍອງ ອັນທີ່ເພິ່ນປູກໝາກໄມ້ຫຼາຍໆຫັ້ນບໍ່? ໃກ້ທະເລບໍ່?
ແມ່ນໆ ມີທະເລ ມີທະເລ.
ໄປທຳງານຢູ່ລະຍອງ ຕອນນັ້ນເຮັດວຽກຫຍັງເກາະ?
ອັນຂາຍອາຫານຕາມສັ່ງ. ຂາຍຕາມສັ່ງ.
ຕອນນີ້ ບັດນີ້ກໍເລີຍຊິໄປທຳງານຢູ່ກຸງເທບ.
ແມ່ນ.
ໄປຢູ່ກັບໃຜ? ມີໝູ່ຢູ່ບໍ່?
ມີຢູ່ ໝູ່ຢູ່ໃນຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າໄປແລ້ວກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ງານຫຍັງ.
ຖ້າລໍລຸ້ນ ມື້ນີ້ກະ 12 13 ຄ່ຳແລ້ວ ວິດວັນສິນຈັກໄປ. ໄປບັດນີ້ຢ່າລືມຄອບເຈົ້າຖິ່ນເຈົ້າຖານ ເພາະວ່າເມື່ອກີ້ນີ້ໄປກະຄອບຢູ່ບໍ່?
ໜ້າຊິຄອບຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ເວົ້າຢູ່ ແມ່ໜ້າຊິເວົ້າຢູ່ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍນະຄືເວົ້າໄວ້ວ່າ ອັນ ຊິໄປທາດໂພນ ຄືຈາຕັ້ງແຕ່ດົນໆ ວ່າຊິໄປຂໍພອນ ແລະໃກ້ຊິຮອດມື້ອີ່ຫຼີແລ້ວ ຄືກະທັນຫັນ ແບບວ່າໄປນອນເຝົ້າອັນນ້ອງແມັກກີ້ເພິ່ນຫັ້ນນະ ຢູ່ໂຮງໝໍ ແລ້ວກໍບັດທີນີ້ນອນ ແລ້ວກໍສົມມຸດວ່າມື້ນີ້ຂ້ອຍຢູ່ໂຮງໝໍ ມື້ອື່ນຂ້ອຍຕ້ອງໄດ້ໄປລະ ກໍເລີຍຕື່ນມາແລ້ວກໍໄປເລີຍ ແລ້ວກໍທາດໂພນຫາບໍ່ໄດ້ໄປ ຈາຈົນຮອດມື້ແລ້ວກໍຍັງບໍ່ໄດ້ໄປ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າສາເຫດມັນເປັນຍ້ອນຫຍັງ ແລ້ວກໍອັນໜຶ່ງມາກະແມ່ບອກວ່າມັນບໍ່ດີມື້ນັ້ນນະ ເພິ່ນວ່າມັນເປັນວັນເນົ່າ ເປັນວັນລົ້ມອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະ.
ຫຼືວ່າສາເຫດນີ້.
ແລ້ວນີ້ກໍເຊື່ອແດ່ບໍ່ເຊື່ອແດ່ ແລ້ວກໍແບບວ່າ ຄືໃຫ້ເພິ່ນຫາງານໄວ້ໃຫ້ແລ້ວຫັ້ນນະ ຢູ່ເພິ່ນນະ ຄືເຮົາຕ້ອງໄປເນາະ ເພິ່ນກໍບອກວ່າ ເອີ ເລື່ອນນັດບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ກໍເລີຍບອກວ່າ ເອີ ໜ້າຊິບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ຕອນນີ້ໄປແລ້ວບໍ່ ທາດໂພນ? ທາດໂພນ
ໄປແລ້ວເທື່ອໜຶ່ງ. <laughs> ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ.
ເຈົ້າອັນໄປຝຶກງານຫຍັງກໍເມື່ອກີ້ນີ້ຫະ?
ອັນເປັນຮ້ານສຸກີ້ຢູ່ຫ້າງ. ແຕ່ວ່າຂ້ອຍເຮັດຢູ່ຫຼັງຄົວ ເປັນຄົນຈັດຜັກ.
ຕອນນີ້ເພິ່ນຄືຊິຮັບພະນັກງານເຂົ້າໃໝ່ແລ້ວເນາະ.
ໜ້າຊິແມ່ນລະ ເພິ່ນໜ້າຊິ
ຄັນວ່າເຮົາໄປໂດຍທີ່ເຮົາບໍ່ມີວຽກ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ໄປສະໝັກງານແຕ່ລະຮ້ານແຕ່ລະຮ້ານບໍ?
ແມ່ນໆໆ.
ແລ້ວກໍໄດ້ຝຶກງານ ແລ້ວກໍຈະໄດ້ເຂົ້າງານເນາະ.
ແມ່ນລະ.
ເລື່ອງເງິນເດືອນນີ້ຄ່ອຍວ່າກັນໃໝ່ເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ປະມານເທົ່າໃດກໍບໍ່ແນ່ໃຈ ແລ້ວແຕ່ບາງຮ້ານເພິ່ນຊິໃຫ້ເນາະ.
ແມ່ນໆ ແລ້ວແຕ່ບາງຮ້ານ.
ຟ້າວບໍ່ມື້ນີ້?
ກໍບໍ່ຟ້າວ ບໍ່ຟ້າວດອກ.
ຊິໄດ້ເຂົ້າໄປບ້ານອີກເນາະ.
ແມ່ນໆ ຍັງຊິໄດ້ເຂົ້າໄປບ້ານ.
ເຮັດຮົ້ວກັບໃຜແດ່?
ເຮັດກັບພໍ່ກັບແມ່ ພໍ່ແມ່ນ້ອງ ສາມສີ່ຄົນນີ້ລະ.
ແຕ່ລະຄົນເພິ່ນດຳນາແລ້ວກະ ເພິ່ນກໍໄປທຳງານຢູ່ຝັ່ງໄທຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງບ້ານເຮົາກໍງຽບເຫງົາແດ່ຈັກໜ້ອຍ. ນ້ອງນ້ອຍແຕ່ບໍ່ມີໝູ່ເລີຍ. ສາວນາງກໍໄປແລ້ວ ບັດນີ້ສາວນ້ອຍກໍຊິໄປບັດນີ້.
ນາງ ອໍ ແມ່ນໆໆ ເພິ່ນໄປແຕ່ດົນແລ້ວເນາະ.
ໃບສີ.
ແມ່ນໆ ແມ່ນລະ.
ໄປແລ້ວ. ເມື່ອກີ້ນີ້ເພິ່ນກໍມາ ແຕ່ວ່ານ້ອງນ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຈີກັນເລີຍ. ເພິ່ນມາໄວໄປໄວ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກະຕິດຕໍ່ເຂົ້າມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າມີວຽກອີ່ຫຍັງເນາະ ທີ່ຈະໃຫ້ສາວນ້ອຍໄປເຮັດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເອົາງານທີ່ແບບອາຍຸສ່ຳເຮົາພໍດີເຮັດໄດ້ຫັ້ນນະ. ດຽວນ້ອງນ້ອຍຊິພິຈາລະນາອີກເທື່ອ. ແຕ່ວ່າໂຕກຽວເວົ້າສູ່ຟັງວ່າມີອັນ PFC ເນາະ ເພິ່ນຕິດຕໍ່ມາວ່າເປັນຮ້ານຈັດຊ່ອດອກໄມ້ ຢູ່ແຖວສຳໂລງ ກຸງເທບນະພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ກິນນຳເພິ່ນເນາະ ເງິນເດືອນກໍປະມານ 10,000 ປະມານນີ້ ແລະ ເພິ່ນເວົ້າວ່າຊິໃຫ້ມາຮັບ ຫຼືວ່າໄປເອງ?
ເພິ່ນມາຮັບໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ ເພິ່ນເວົ້າວ່າຊິມາຢ້ຽມຄອບຄົວຂອງນ້ອງນ້ອຍເລີຍແຫຼະ. ສາວນ້ອຍຊິໄປນຳບໍ່? ທຳອິດນ້ອງນ້ອຍຄິດວ່ານ້ອງຫາຊິໄປນຳ ກໍເລີຍໄປເປັນໝູ່ກັນຫັ້ນນະ. ບັດນີ້ພັດສາວນ້ອຍໄປຄົນດຽວພີ່ນ້ອງ ຊິວ່າຈັ່ງໃດເນາະ?
ໄປນຳເພິ່ນກໍດີເດ້ລະ.
ກໍດີ ແຕ່ວ່າ
ໄປນຳເພິ່ນເລີຍກໍດີ.
ກໍດີຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາອັນຟັງເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮົາຕ້ອງເບິ່ງສາກ່ອນ. ແມ່ນລະ ແມ່ນລະ.
ຟັງເບິ່ງກ່ອນ.
ເພາະວ່າເວົ້າກັບໝູ່ໄວ້ກໍວ່າແບບວ່າຊິໄປຫາໝູ່ສາກ່ອນ.
ໂດຍ.
ວ່າຊິຖືແບບວ່າຂອງຝາກອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ເພິ່ນກໍວ່າຊິມາຝາກ.
ໂອ້ ເພິ່ນຢາກໄດ້ອີ່ຫຍັງ?
ຈິຫຼໍ່ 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 ເຫັດແຫຼະເນາະຍາມນີ້.
ໂດຍ ເຫັດປວກບໍ?
ແມ່ນໆໆ.
ຄືວ່າ ສົມມຸດວ່າເພິ່ນໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າເຮົານີ້ນະຊິໄປຝັ່ງໄທ ເພິ່ນກໍຊິໃຫ້ຄອບຄົວເພິ່ນມາຝາກຂອງນຳເຮົາໄປນຳເນາະ. ແມ່ນ. ເປັນຈິຫຼໍ່ ເປັນໜໍ່ໄມ້.
ໜ້າຊິໄດ້ຫິ້ວຂອງຝາກໄວ້ຫຼາຍຢູ່.
ເປັນໜໍ່ໄມ້ພ້ອມ. ໄປ ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິອັນ ໄປເອົາບອນໃຫ້ສາວນ້ອຍກ່ອນ ແລ້ວກະເອົາໜໍ່ໄມ້ພ້ອມໃຫ້ເພິ່ນເມືອແກງພີ່ນ້ອງ.
ມາຜ່ານນ້ອງນ້ອຍໂດຍສະເພາະມື້ນີ້ນະ.
ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍໃກ້ຊິຄ່ຳແລ້ວເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນຍັງຊິໄດ້ເມືອທາງບ້ານເພິ່ນອີກ ກໍໄກເຕີບເນາະ.
ແມ່ນ.
ບ້ານດົງບັກງິ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ສາວດົງບັກງິ້ວ.
ສາວດົງບັກງິ້ວ.
ໂສດພ້ອມຈີບໄດ້ເລີຍ. ໄປ. ເຮົາລືມເອົາມີດມາພີ່ນ້ອງ.
ລະຫວ່າງບອນກັບຄົນນະ ອັນໃດມັນຊິໄປກ່ອນກັນ?
ເຮົາຊິໃຫ້ສາວນ້ອຍເພິ່ນຫຼົກເອົາບອນ.
ໜຸ່ມ ຮາກມັນຍາວແຮງ.
ເບາະ <laughs> ດຽວຄ່ອຍເອົາໄປສ້ອມເອົາ. ຊິໃຫ້ເພິ່ນເອົາມາປູກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ບອນເຮົາກໍຫຼາຍໆ ເອົາໄປຕົ້ມໃຫ້ໝູບໍ່ຫວັ່ນບໍ່ໄຫວ.
ຕົ້ມໃຫ້ໝູນຳບໍ່ນີ້ນະ?
ແມ່ນ ໝູກໍກິນ ຄົນກໍກິນ.
ຄົນບໍ່ຄ່ອຍກິນເນາະ. ກິນ ບອນຫວານຕິເນາະ ບໍ່ແມ່ນບອນຄັນດອກ.
ບອນຫວານ. <laughs> ສ່ວນຫຼາຍບໍ່ຄ່ອຍມີເດ້ເນາະ ບອນຫວານ.
ແມ່ນລະ.
โอ้ย
เจ๊ก้นสิจ้ำดินอยู่ไสล่ะ
เจ้ามาคนเดียววันนี้สิเอาเมื่อได้ไหน โอ้ย
ไปมาผู้เดียวได้ แล้วก็สิเอาเมื่อแนวใดอะ
ผู้บ่าวแซวเลยเนาะบัดนี้ <laughs> สาว น้อย
สภาพนั้นนี่น่าสิบ่มีไผแซวแล้วล่ะ
สาวน้อยเอาบอนมาเป็นต้นเลยว่าซั่น
อ่อนซ้อนเด้เนาะ หลายแท้
แม่น หลายขนาดเลย ทำอิฐแม่ข้อยก็ปลูกไว้ประมาณ 4-5 ต้นนี่แหละ แล้วมันก็ขยาย
อืม แม่นๆมันขยายดีเดะบอน อืมงัวเพิ่นเลี้ยงไว้นี่เลยเนาะ ป๊าดใส่ลงลุยน้ำกินหญ้าเลยอะนะ
โดย <laughs>
เลี้ยงต้นซะเนาะ จักว่าพอแล้วเนาะ
น่าจะพอแล้ว ยันเจ้าเอาเมื่อบ่ได้
น่าจะพอแล้วล่ะ อัน ความว่าอยากหั้นนะเหลือคนแฮงอีหลีนะ
เนาะ อันบ่อิ่มมาเอาใหม่
พอแล้วพอแล้วเอาฮอบเดียวนี่ก็พอละเหลือเฟือละ
สาวน้อยกำลังสิเอาบอนเมื่อเนาะพี่น้อง เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และขอขอบคุญขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อ สบายดี บ๊ายบาย <laughs> บอนสูงกว่าคน
บอนสูงกว่าคน
ไปเมื่อ ได้บัดนี้ ไว้เจอกันใหม่นะ
เมื่อแล้วกลับแล้ว จ้ะบ๊ายบาย